ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นวิธีการแก้รูบิก 2x2 2x2 แล้วก็ วิธีการแก้รูบิก 2x2 เนี่ยมันจะคล้ายๆกับวิธีการแก้รูบิก 3x3 นั่นแหละสูตรมันก็คล้ายๆกันแต่อาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำแต่มันจะยากกว่าตรงที่มันไม่มีแกนสีบอกว่า อันไหนเป็นด้านสีอะไร อย่างแรกเลยที่ต้องรู้ก็คือด้านไหนตรงข้ามกับสีอะไรฟ้าจะตรงข้ามกับสีเขียวขาวตรงข้ามกับสีเหลืองแดงตรงข้ามกับสีส้ม โอเคเดี๋ยวมาเริ่มแก้เลยดีกว่าสำหรับวิธีแก้เริ่มต้นเนี่ยก็ทำคล้ายๆกันก็คือการเก็บสีใดสีหนึ่ง เก็บสีขาวเหมือนกันก็ได้เอาสีขาวอันไหนก็ได้มันจะมีขาวกระจายอยู่ทั่วหมดเอาขาวนี้แล้วกัน อันนี้เป็นขาวติดกับสีน้ำเงินและนี้ขาวติดกับสีส้มมองเห็นไหม ขาวติดกับสีน้ำเงินอันนี้ขาวติดกับสีส้ม เอาด้านน้ำเงินแล้วกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเพื่อให้ด้านมันเต็มเป็นสีเดียวกันขาวน้ำเงินอันนี้ก็ต้องขาวน้ำเงินเหมือนกันขาวที่ติดกับสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่อยู่ใกล้ๆกันแหละ ถ้าเกิดมันอยู่ในรูปร่างแบบเนี้ย วิธีการเอาลงมา ทำตามเนี้ยมันจะพูดอธิบายยากเพราะว่ามันจับสังเกตได้ยากเอาทำแบบเนี้ยถ้าเกิดมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม จะย้ายสีขาวลงมาตรงนี้สีน้ำเงินลงมาตรงนี้ให้ทำแบบนี้อยู่แบบนี้นะ โอเค มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ละ ต่อไปจะเป็นขาวติดกับแดงด้านนี้มันน้ำเงินมันติดกันแล้วก็ปล่อยมาเลยเสร็จแล้ว อันนี้ขาวติดกับแดง สีแดงอันนี้ก็ต้องเป็นสีขาวติดกับสีแดงเหมือนกันขาวแดงอยู่นี่ก็ย้ายมันมาให้มันอยู่ด้านเดียวกัน โอเค พอย้ายไปแบบนี้ปุ๊บมันจะเฉียงกันแบบนี้แดงแดงขาว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บสูตรเหมือนกับ3x3เลยก็คือขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง โอเคได้ละ3จุด ต่อไปด้านสุดท้ายสีขาวอยู่นี่ถ้าเกิดมันอยู่ข้างล่างแบบนี้ก็ ดูนะ ไม่ใช่เอาใหม่ ลืม ด้านนี้ โอเคมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างๆแล้ว ปัดมาให้มาอยู่ทางนี้จะเป็นรูปร่างเฉียงแบบนี้เขียวเขียวขาว วิธีการเอาลงมาก็แค่ ลงมาอยู่นี่นะขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง ถูกไหมถูก โอเค เสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้จะได้1ชั้น ต่อพอได้ด้านสีขาวครบแล้วเนี่ยด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสีขาวมันคือสีเหลืองเพราะฉะนั้นด้านบนที่เราต้องเก็บเนี่ยก็คือเราต้องเก็บสีเหลืองให้มันครบ วิธีการเก็บสีเหลืองให้มันครบเนี่ยก็ทำให้มันได้รูป ยังไงอะรถถังกับบะทองอะแต่ว่ามันจะเป็นรูปร่างที่แปลกกว่าเดิมไปหน่อยก็ถ้าเกิดได้แบบนี้ออกมาเนี่ย ได้รูปแบบนี้มีข้างบน2อันแล้วก็มีข้างๆ2วิธีก็ทำข้างๆขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายบนซ้ายขวาลง แค่นี้แหละ เนี่ยมันก็จะได้รูปร่างแบบนี้ออกมา ซึ่งอันเนี้ยมันคือปลาทอง ลองไปทำใน3x3ก็ได้ อันเนี้ยมันคือปลาทอง เหมือนกัน และทีเนี้ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่อยู่ข้างๆปลาทอง อันนี้อยู่ทางซ้าย บางทีจุดนี้มันอาจจะอยู่ทางขวาทางนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยมันอยู่ทางนี้ เพราะฉะนั้นก็ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนขวา ซ้ายขึ้น บนขวา บนขวา ซ้ายลง โอเค ตอนนี้มันออกมาเป็นรูป อะไรสักอย่าง มันจะมีด้านเต็มอยู่ด้านหนึ่งอะสีเขียว ก็เอามันมาอยู่ด้วยกัน โอเค ทีนี้มันก็จะกลายเป็นรูปร่างแบบนี้ สองอันนี้มันจะสลับกันอยู่ วิธีทำก็แค่หันด้านข้างเข้า แบบนี้ ด้านไหนก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องด้านนี้สิ ต้องด้านขวา โอเค ด้านนี้ จากนั้นก็หงายขึ้น เอาด้านขาวเข้าหน้า ขวาขึ้น ขวาขึ้น ล่างขวา ล่างขวา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง ล่างขวา ล่างขวา ขวาขึ้น บนขวา ขวาขึ้น โอเค มันก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ แล้ววิธีทำต่อไปก็แค่หมุนให้มันตรง เสร็จแล้ว แค่นี้ก็แก้ได้แล้ว ถ้าเกิดทำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็จะแก้ได้ภายใน10วินาทีแหละ ต้องคล่องจริงๆ แต่บางคนอาจจะไม่ได้เจอรูปร่างแบบนี้ อาจจะเจอแบบเนี้ย เนี่ย อาจจะเจอมันสลับกันอยู่สองฝั่งเนี่ย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ต้องเอาสองอันนี้สลับกัน เห็นปะ วิธีก็แค่ทำตามนะ เพราะอันนี้ถ้าเกิดพูดสูตรแล้วมันจะพัง โอเค เดี๋ยวค่อยดูว่าทำยังไง นี่ไง เสร็จแล้ว โอเค ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รูปร่างแบบนี้ก็ทำสูตรเก็บเหลืองไปเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ย ขวาลงบนขวา ทวนเข็มบนซ้ายตามเข็มขวาขึ้นเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้รูปไหนสักรูปหนึ่งอ่ะ เนี่ยอันนี้มันจะเป็นรูปรถถัง มันคือรถถังใน3x3 เนี่ยอันนี้มันก็เหมือนรถถังใน3x3ไปแหละ วิธีทำก็แค่เนี่ย ขวาขึ้นบนซ้าย ขวาลง บนซ้าย ขวาขึ้น บนซ้าย บนซ้าย ขวาลง มันก็จะกลายเป็นปลาทองแล้ว อันนี้คือปลาทองใน2x2 ก็จุดอยู่ฝั่งนี้ก็ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลง บนขวาซ้ายขึ้น บนขวา บนขวาซ้ายลง โอเค มันจะมีด้าน อ๋อ ไม่มี นี่ไง มันจะกลายเป็นสลับฝั่งเหมือนเมื่อกี้เลย ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ก็สูตรเดียวกับเมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้วนะ ก็หวังว่าจะแก้ได้ทุกคน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ